ก็ให้มันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะต้อง social distancing นะครับ ก็เวลา
จะเจออะไรบ้างครับบนผิวผ้าหล่อ ผิวผ้าหล่อนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยรอยประกบ นะ รอยประกบ จะเป็นธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่เนี่ย ทุบ ดินในออกแล้วอ่ะไม่ค่อยเก็บงานด้วยตะไบจะไม่ค่อยเก็บนะครับไม่ค่อยเก็บ คือถ้าเขาปั้นหุ่นเทียนสวยอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตะไบเก็บละ นะครับ เห็นไหมครับด้านล่างก็ยังไม่เก็บตะไบ ตัดช่อ
ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะต้อง social distancing นะครับ
มีตกอับ อันนี้คือพุทธคุณ
ไม่ตกอับ คนที่
รวยขึ้นเจริญขึ้นค้าขายดี
ใช่ครับใช่ครับค้าขายดีอำนาจวาสนาก็ดีด้วยเขาเรียกว่าสมเด็จ ก็คือที่สุดครับ
คือไม่มีตกอับ อันนี้คือพุทธคุณ
คนที่
รวยขึ้นเจริญขึ้นค้าขายดี
ใช่ครับ ใช่ครับค้าขายดีอำนาจวาสนาก็ดีด้วยเขาเรียกว่าสมเด็จ ก็คือที่สุดครับ
คือไม่